ที่บอกว่าจับต้องได้ก็แบบนี้นี่เองค่ะ ให้ผู้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ทดลองปั้นกันไปเลยค่ะ ปั้นพระคเนศนะคะ ใครปั้นไม่เป็นไม่ต้องกังวล เพราะว่าครูเนี่ยเขาบอกว่าก็เริ่มก่อนเลยค่ะ คัดลอกภาพนะคะ ใช้ปากกาค่อยๆ กด แล้วก็ลากบนกระดาษต้นแบบที่เตรียมไว้ เพื่อให้เกิดลายเส้นบนดินเหนียวค่ะ หลังจากนั้นค่ะเครื่องมือแกะสลักเก็บ detail ลงไป ก่อนจะนำไปลงสีเอนโกบหรือว่าสีเคลือบผิวชิ้นงานนะคะ แล้วก็รอนำไปเผา หลังจากนั้นเอากลับบ้านไปได้เลยค่ะถามว่าทำไมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายต้องทำกิจกรรมสอนปั้นพระคเนศมีเหตุผล 2 เรื่องนะคะ คืออยากนำดินดันเกวียนของดีโคราชมาให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเทศกาลคเณศจตุรถีในประเทศอินเดีย ผู้ศรัทธาจะปั้นรูปพระคเนศจากดินค่ะ แล้วนำกลับไปบูชาที่บ้าน 4-7 วัน จากนั้นจึงทำพิธีแห่ไปยังแหล่งน้ำและนำรูปพระคเนศลงในแม่น้ำค่ะโดยเชื่อว่ารูปพระคเนศที่ละลายไปกับสายน้ำเป็นการเสด็จกลับไปเคียงข้างพระศิวะ และพระนางปราวตีบนเขาไกรลาสนะคะ นี่จึงเป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการค่ะ ทั้งเรื่องความเข้าใจด้านวัฒนธรรม โดยใช้ศิลปะมาเป็นจุดเชื่อมนั่นเองค่ะ
ด้วยความที่เด็กพิมายส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ใกล้ทั้งปราสาทแล้วก็อยู่ใกล้ทั้งพิพิธภัณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองข้ามหรือว่าละเลยในเรื่องของงานศิลปะหรือว่าเกี่ยวกับโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยเขาก็คือมองข้ามไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีกิจกรรมตรงนี้เราก็เหมือนกับว่าส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้มาเรียนรู้รากเหง้าของตัวเองได้มาเรียนรู้รากเหง้าของชาวพิมายเพราะว่าอย่างน้อยจะได้ภูมิใจว่าตัวเองเป็นเด็กพิมายได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพิมายอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะได้สามารถเอาพวกนี้ไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาได้
วันนี้เราเอาดินด่านเกวียนมาก่อนเพราะว่าดินด่านเกวียนเนี่ยเป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาที่มีการ เตรียมดินมาอย่างดีนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงของประเทศไทยนั้น เบื้องต้นเราเอามาเวิร์กช็อปเพื่อให้เด็กๆได้สนุกนะครับกับการปั้นกับดินที่ เตรียมมาในการขึ้นรูปได้เป็นอย่างดีครับเทคนิคนูนต่ำเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราล้อมาจากการทำงานศิลปะของปราสาทหินพิมายนะครับก็คือการแกะสลักหินในยุคนั้นดังนั้นเราเลยเอาดินมาเพื่อทำให้เด็กรู้สึกว่า ในช่วงเวลานั้นการแกะสลักเป็นอย่างไรนะครับถึงจะได้ชิ้นงานที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานประมาณนี้ครับ
ต้นทุนที่สำคัญของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศนั่นคือโบราณวัตถุนะคะ แต่ว่าจะนำเสนออย่างไรให้น่าสนใจค่ะนี่เป็นโจทย์สำคัญ เป็นที่มาของการปักหมุดช่วงเทศกาลคเณศจตุรถี และนำโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องมาแสดงนะคะ ครั้งนี้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายค่ะ มีการนำเทวรูปพระคเนศองค์สำคัญออกมาให้ชมถึง 3 องค์ด้วยกัน นั่นคือพระคเนศจากปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่มีอายุใกล้เคียงกับพระคเนศจากเทวาลัยเมืองพระรถจังหวัดปราจีนบุรี และเป็นพระคเนศที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย อายุราว 1,400 ปีนะคะ พระคเนศจากปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งเป็นพระคเนศศิลาที่ทรงเครื่องอย่างงดงามที่สุดองค์หนึ่งของไทยและองค์สุดท้าย เป็นองค์ที่ไม่เคยนำออกจัดแสดงมาก่อนนะคะ เป็นชิ้นส่วนของแผ่นหินทรายสลักภาพพระคเนศพระศิวะ และพระสกันทกุมารค่ะ จากแหล่งโบราณคดีที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับทับหลังภาพสลักเจ้าสามองค์ ที่พบที่ปราสาทหินพิมายค่ะ
พิพิธภัณฑ์ก็จะมีจัดกิจกรรมเนาะหลักๆก็คือ นอกจากกิจกรรมที่จะให้มาไหว้สักการะแล้วก็จะมีจัดกิจกรรมที่ให้คนที่มาร่วมชมอะค่ะได้รู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีด้วยว่าแต่เดิมเนี่ยการที่เราจะนับถือพระพิฆเนศเนี่ยแต่เดิมเนี่ยในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยค่ะเป็นยังไงจนเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันที่เราสักการะพระพิฆเนศ เพื่ออะไรเนาะ ด้วยเหตุผลของคนในอดีตกับคนในปัจจุบันเนี่ยค่ะการสักการะ ต่างกันยังไงด้วยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เรานำเสนอในเรื่องของนิทรรศการเนาะโดยการนำเสนอโบราณวัตถุเป็นหลัก
เรียกได้ว่าเป็นทับหลังที่สวยงามและก็สมบูรณ์อีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะสำหรับภาพทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะจากปราสาทเมืองแขก จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่มีการปรากฏของพระคเนศกำลังร่ายรำอยู่ที่ปลายท่อนพวงมาลัยทั้งซ้ายและขวาของภาพสลักค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นนั้นคือภาพทับหลังสลักศิวะนาฏราชนะคะ หรือว่าภาพการร่ายรำของพระศิวะ ซึ่งปรากฏภาพพระคเนศกำลังบรรเลงดนตรีอยู่ภายในภาพสลักค่ะซึ่งทับหลังนี้นะคะพบที่ปราสาทกู่สวนแตง ซึ่งจัดแสดงอยู่ภายในอาคารศิลาจำหลักค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายได้จัดเตรียมไว้ให้สักการะ กิจกรรมเรียนรู้ค่ะเนื่องในเทศกาลคเณศจตุรถีนะคะ คุณผู้ชมยังไปร่วมได้ค่ะ เพราะว่ามีไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้เลยค่ะ